หลวงตา มหาชน หลวงตา มหาชน หลวงตา มหาชน หลวงตา มหาชน
พอดีว่าดิฉันเนี่ยอยากได้ลูกสาวอะค่ะหลวงตา
หลวงตาตกลงว่าจะให้แก้วไปอยู่กับเศรษฐีร้านทอง ถ้างั้นเราไปก่อนนะ
แก้วไปไหนเนี่ยเราจะไปด้วยเป็นเพื่อนกันไม่ทอดทิ้งกันหรอก
หนีไปไหนกัน
เนนยอด กินไก่ไหมล่ะ
ไม่อ่ะฉันไม่หิวอ่ะ
วันนี้แปลกนะ ปกติชวนอะไรไม่เคยปฏิเสธ เป็นไรกันล่ะ
เปล่า คือ
อ่ะโดนหลวงตาดุมาสิท่า
เปล่า
อืม
คือ
อะไรแทงหวยไม่ถูกอ่ะ
เน้นไม่เล่นหวย
เลยอ้าวจะสึกใช่ไหมแล้วนี่ยังไม่สึกอีกเหรอ
คือ เปล่า
อ๋องั้นงั้น
คือโอ้ยอาจารย์โปง
อะไรอ่ะ
จะเดาอะไรเยอะแยะเนี่ยมันสนุกมากใช่ไหม
<laughs> เอางี้ดีกว่า มีเรื่องอะไรกัน ฮะ
ฉันไม่อยากพูดกลัวอาจารย์โป่งตกใจ
คนอย่างฉันไม่มีตกใจอะไรง่ายๆคนใจแข็ง
เด็กหนีออกจากวัด
ฮะฮะฮะ อะไรนะเด็กหนีออกจากวัดเออก็น่าจะดีใจไม่ใช่เหรอเพราะพวกแกเนี่ยเกลียดเด็กจะตายไปไปไหนซะได้ก็ดี ฮะ
เออเออ ใช่แล้วทำไมไม่ดีใจวะเด็กหายเนี่ยเนนเราต้องดีใจสิเด็กไม่อยู่
ใช่
เออเด็กพวกนี้มันอยู่มันสร้างแต่เรื่องแต่ราวไงฉันฉันฉันอยากให้มันออกไปตั้งนานแล้วฉันไม่ชอบหน้ามันเราน่าจะดีใจเนนผมดีใจ
อย่างนี้อ่ะมันต้องฉลองกันหน่อย
ครับเน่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 ไม่ต้องมาแกล้งเลยเป็นห่วงพวกมันใช่ไหมล่ะฮะ
พูดอะไรอาจารย์โป่งฉันจะไม่ห่วงมันเลยฉันเกลียดมันฉันไม่ชอบเด็ก
ใช่อยากให้หายไปนานๆไม่ต้องกลับวัด วัดจะได้สงบ
นั่นแหละนั่นแหละ
เป็นสุขเป็นสุขทีพวกเราอะ
เออ นั่นแก้ว
หาใครกันอยู่เหรอคะ
อ๋อเด็กหายไปจากวัด
หายไป
เออ
ก็เห็นว่าอยู่ที่ร้านกาแฟนี่คะ
เหรอ
ฮะ เฮ้ยร้านกาแฟ
ค่ะ
เห็นกี่คนจ๊ะ
สามคนค่ะ
เฮ้ยโอ้ยเราก็นึกว่าไปไหนอยู่ครบอยู่ครบอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะแน่
บ้าหรือไง มันจะอยู่ครบได้ไงมันต้องหายคนหนึ่งสิวะ
ใช่
มันหายแล้วต้องหายเลย
โอ้โห
ไอ้เด็กตัวดีไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้ต้องตีให้เข็ด
ไม่งั้นไม่หลากจำ
เออ
ไปรอด้วยยอด
เนนโต๊ะฉัน
อย่าไปเขียนหนังสือ
จะบ้าแล้ว แหมบอกว่าไม่ห่วงไม่ห่วง ตามไปดูมันหน่อยไปนะแก้ว
ไอ้ประกรณ์มานั่งนี่เร็ว ไอ้เจ๋ง ตัดใจเถอะว่ะเขาไปแล้ว
โอ้ยเด็กพวกนี้วันๆสร้างแต่เรื่อง
อะไรก็มีเฮ้ย
เด็กสามคน
ใช่ค่ะสามคน
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้คือเด็กสามคนนะ
เออ
อ้าวแล้วฉันผิดตรงไหนล่ะนี่ไงหนึ่งสองสาม
เออ
ใช่
หนึ่งสองสามสามคนพอดี บ้า ไม่ใช่อย่างนี้เนนมันไม่ใช่สามคนที่เราต้องการ
ใครจะไปรู้หรอคนอุตส่าห์ช่วย วันหลังมีอะไรไม่ต้องมาถามฉันเลยนะ
โอ้ชี้หน้าด้วย
เอาละยอด
ตายเลย
เอาเอาไหนๆก็ไอ้เจ้าวอนกับหลวงตาก็ไปตามหาอยู่แล้วเดี๋ยวไงก็คงกลับมาแหละ
ครับ
อืม มันเป็นอะไรของมันไอ้เนน
อืมฉันว่าไอ้เด็กสามคนนั้นหายไปเนี่ยมีคนที่รู้ดีมากที่สุดก็คือคนในกลุ่มของมันนี่
แก้วไปไหนนะ ไปทางไหน
เฮ้ยพี่ในรถนั่นหนูแก้วนี่
แน่ใจนะ
แน่ใจสิพี่เสื้อตัวนั้นน่ะฉันเป็นคนซื้อให้หนูแก้วเองฉันจำได้
คนขับสายโม่งนี่นี่คุณคุณรีบโทรบอกผู้กองเลยเหรอเร็วเร็วเลย
อะไรนะครับ ได้ครับได้ครับอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดักเอาไว้ครับ เจอแก้วแล้วครับหลวงตา
ที่ไหน
อยู่ในรถใครก็ไม่รู้ครับ ผมว่า ไปทางนี้ดีกว่าครับ
เร็วเลยเร็วเลย
ไป
เฮ็ดประกันมะเร็งไว้ประ